สวัสดีครับกำลังอยู่กันที่ เราจะมาเกียน เซิร์ฟครับ มCTHAI ครับหลังจากที่ผมโปรโมทไปเซิร์ฟกันก่อนครับ เราจะมาเกียนกับ สองคน ก็คือ เฮียตั้ม เฮียตั้มนะครับ แล้วก็ เจมู
<laughs> เจ๋ว ไปเร็ว
เดี๋ยวเจมูครับ
ไปฟาร์มผี
โอเคเราจะมาเกียนสมอกันฟาร์มผีสมอ
เฮ้ยคุณคือใครคุณคือใครคุณคือใคร
ผม
คุณคือใคร
ผมคือคนครับ จบปะเดี๋ยว พูดเล่นพูดเล่น ผมคือปืนครับชื่อปืนครับ
บังอาจได้เราเล่น
อ่า
ไปฟาร์มผี
ปะ
ไม่ทำไมมีบังเกอร์ตั้งอ่ะ
เดี๋ยวมาฟังครับ มีดีผมมานี่ก็มี
ใช่เหรอ
ไอ้ทางที่ดีเราปิดไฟฉายก่อนดีกว่า ผมจากค้างๆกระตุกนิดหน่อยนะครับขออภัยนะครับ ผมกาก
เจ๋งมาก
จะพูดกลัวอะไรคนเยอะแยะ
ใช่เหรอ
ปวดตาไอ้นี่นี่หว่าเฮ้ยปิด ไฟฉายดิ คนเห็นหน่อยยิงตายปิด ไม่รู้เรื่องเหรอ ปิด ผมความคิดเป็นนำ ผมไม่สนครับผมวิ่งเดียวครับ
อุ้ยปืน ไอ้โม่ไอ้กัน
โอ้โหเก็บก่อน ต้องตายก่อนนะ เพราะว่า ที่ว่าครับซื้อไม่ดีเล่นแล้วติด จนพ่อแม่มาด่าครับ ใช่พี่ตั้มติดจนแม่มาด่าเฮียตั้ม
ฮะ
เฮียตั้มชอบเล่นติดเล่นจนติดจนแม่ด่า
กำ บ้า
เอ้ยใครยิง
ทำไมพี่ได้แม็กวะมั่วได้ปืนวะ
ผมได้ปืนเหมือนกัน อ๋อกระตุกขออภัยด้วยครับ
เฮ้ยไม่เอาโดนบอสแน่นอน เฮ้ยได้ปืนแล้ว
ผมว่าใครจะตายก่อนเพื่อนพี่
เฮ้ยผมได้แม็กด้วย
เอ้ยถ้ากระตุกขออภัยด้วยนะครับ ผมกากจริงนะไม่ได้
บอสมาแล้ว โอ้ยตัวนี้ตายยากจังเลย โอ้ยโดนตี
ไม่วิ่งครับไม่ช่วยครับช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้วิ่งออกวิ่งออกมาวิ่งออกมาวิ่งออกมา เอา
เฮ้ย มันจะตายตอนไหนเนี่ย
คุณตามซีมาได้คนเดียวครับ
มันจะตายตอนไหนเนี่ย
ฮะ
เจ้าเนี่ย
ไม่ใช่คนนี้ผมจะวิ่งฟาร์ม ตอนนี้ก็ได้มีคน เสียสละ เป็นที่เสียสละครับกับบอสตัวนึงนะ มาผมพี่ข้ามแล้วพี่ตั้ม
โอ้ยตายตายตาย
พี่หลบกันดีขึ้นนั่งเดี๋ยวยิงให้
โอ้ยหน้าจอขาวดำแล้ว
เอาลูกกระป๋องไม่มีลูก ไม่มี ไม่มี เอ้าอ๋อไม่ใช่มันบั๊ก ต้อง นี่มา ไปเน้น เนื้อสับ
ขอให้ผีไปหาโม่บอสไปหาโม่
สักนัด สักนัด อาจจะเบื่อๆนะครับ ได้แล้วครับ แล้วผมก็ได้โล่มาบังเกอร์ พี่ตั้มได้บังเกอร์เลยพี่ตั้ม
ฆ่าบอสเอาโล่ไง
อ๋อเอาโล่ โอเค
ใช่ฆ่าบอสเอาโล่
คิดไม่ทันนะเนี่ย
ว่า เจมูเอายาไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เจ๊
มีแต่เนี่ย
เฮ้ยเจอปืนแรงด้วย
มีแต่เข็มฉีดยา
แก้เอ็ดเราพี่ยาแก้เอ็ด
เจครับเอายาหน่อย
เจ๊ เดี๋ยวคิดว่าจบคลิปนี้ออกไปด่ากันยาว
เจเอายาโมเอายาหน่อย
ออกไปด่ากันยาวแน่นอน เชื่อเถอะ
เอายามา
ผมก็จะไม่ถ่ายความเคลื่อนไหว ฟังกันหน่อย
ยามา อุ้ย บายบายลาก่อน
เป็นไรพี่
คงไม่รอด
บอสอีกตัวก็ไปหาพวกคุณสองคน
โอ้
เอ้าใครแตก เฮ้ยค้าง แตกสองครับผมค้างจากการค้างเมื่อกี้ พี่ดาวมันแตกว่ะ
เอิ่ม
ค้างเลยเมื่อกี้ ตั้งยังไงดีพี่ ลงไหม
ลงกี่
อ๋อโอเค
อ๋อ
<laughs> เกิดไปเกิดอีโก้เลยทีนี้
ใช่ใช่ใช่มู่ปล่อยมู่ไปคนเดียวเลย
โอเคเราเกิดเราฟาร์มอีโก้
มู่ไปอีโคแล้วปะ อีโคแล้วเราก็เดินทางเข้าเมืองเอ้ย
เดิน เดินคนเดียว
เราน่ะอีโคเราต้องวิ่งมาสมอแล้วจะพาไปแคมโพส
10 นาทีพี่
กี่นาทีแล้ว
เทส6 24 25 27 อ๋อ ฝนจะตกแล้วเน็ตช้าพี่
มาแล้ว อุ้ยลืมเอา <laughs> อาวุธมา
<laughs> เดี๋ยวตัดไปตอนผมลงแล้วนะครับ
เจโม่เจโม่
เอาละครับ
เจโม่
เอาละครับ มาต่อเลยครับท่านผู้ชมครับ มีคนมายิงผมครับ ตอนนี้ มันชื่อเลข9พี่จำเลข9พี่ ตั้มไม่ตั้ม
โอ้พี่แป๊บหนึ่งนะ
มาจากไหนด้วย
จะทำอะไรไม่ได้
แล้วเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมยิงมันได้แล้วกันนะครับ เอาละครับมาต่อครับจากที่หยุดไปเมื่อกี้เอา
ก็ตก
ที่หลุดไปเมื่อกี้ครับเราจะทำการโดดร่ม
มันโดดลงมาทำไม
หนึ่ง
อย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดด
อ้าว
โดดลงไปเลย
โอเคเราทำการโดดนะครับ
โดดลงไปเลยเอ้ยอย่าไปถ่ายตอนขึ้นตึกสิ ถ่ายลงไปทางล่างนู่นตอนถ่ายอ่ะค่อยลงค่อยถ่าย